อีกเรื่องหนึ่งที่เราตามกันมาตลอดเหมือนกันก็คือสงครามยูเครนนะครับวันนี้เราก็ยังมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนหยิบยกมาพูดคุยกันเหมือนกันเพราะว่าในวันนี้เนี่ยฝ่ายยูเครนได้ออกมาเปิดเผยแผนการลักพาตัวและลอบสังหารประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนซึ่ง ฝ่ายยูเครนระบุว่าแผนที่มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดเนี่ยฝั่งรัสเซียต้องการสังหารผู้นำยูเครน และต้องการสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนหลายคนด้วย ฟังแค่แบบนี้หลายคน เอาเข้าจริงนะครับก็อาจจะไม่แปลกใจเพราะว่าในช่วงสงครามยูเครนกว่า2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรายงานข่าวเรื่องของความพยายามที่จะลอบสังหารผู้นำยูเครนออกมาหลายครั้ง แต่ว่าครั้งนี้ที่ผมหยิบขึ้นมาชวนคุยเนี่ยเพราะว่ามันมีความน่าสนใจเป็นพิเศษเพราะว่าทางการยูเครนเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุที่ทางการยูเครนควบคุมตัวได้ แล้วก็มีแผนจะลอบสังหารผู้นำยูเครนเองเนี่ย ปรากฏว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของยูเครนเองครับ ดังนั้นพฤติการการก่อเหตุพยายามลอบสังหารผู้นำยูเครนครั้งนี้จึงเป็นเรื่องของหนอนบ่อนไส้ ที่อยู่ในยูเครนที่ถูกฝ่ายรัสเซียจ้างวาน เพื่อพยายามสังหารผู้นำยูเครนครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ออกมาเปิดเผยโดยหน่วยงานความมั่นคงของยูเครนนะครับระบุว่าทางหน่วยได้ทลายแผนลอบสังหารผู้นำยูเครนรวมถึงเจ้าหน้าที่ความมั่นคงคนอื่นๆที่มีทั้งเป้าหมายเป็นหัวหน้าหน่วยความมั่นคงและก็หัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางการทหารของยูเครนรวมอยู่ด้วย ทางการยูเครนระบุว่าสามารถจับกุมชายหลายคนโดยระบุว่าเป็นเครือข่ายสายลับที่ทำงานให้กับหน่วยงานความมั่นคงของรัสเซียและที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของหนอนบ่อนไส้เพราะว่าผู้ที่ถูกจับกุม2คน เป็นนายทหารยูเครนระดับพันเอกนะครับสังกัดกองกำลังพิทักษ์ชาติของยูเครนซึ่งได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่อารักขาความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครน เจ้าหน้าที่ยูเครนระบุว่าหน่วยข่าวกรองของรัสเซียได้พยายามติดต่อนายทหารของยูเครนโดยเฉพาะผู้ที่สังกัดหน่วยที่ทำงานใกล้ชิดกับหน่วยรักษาความมั่นคงปลอดภัยประธานาธิบดีเซเลนสกี้โดยหวังที่จะหาจังหวะลักพาตัวผู้นำยูเครนและสังหารผู้นำยูเครนให้ได้ทางการยูเครนยังเปิดเผยแผนเพิ่มเติมด้วยครับบอกว่าฝ่ายรัสเซียจะใช้นายทหารยูเครนที่เป็นหนอนบ่อนไส้ให้กับรัสเซียสืบที่อยู่ของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนคนอื่นๆด้วยเพื่อหาโอกาสใช้ขีปนาวุธหรือว่าโดรนส่งไปโจมตีเพื่อเอาชีวิต นอกจากนี้ยังพบประวัติผู้ก่อเหตุที่ถูกจับกุมได้เนี่ยนะครับว่าเกี่ยวข้องกับการลักลอบนำเอกสารลับของยูเครนไปให้ฝ่ายตรงข้ามด้วยหน่วยงานความมั่นคงของยูเครนระบุว่าความพยายามก่อเหตุนี้ผู้ก่อเหตุหวังจะดำเนินการให้ได้ก่อนวันที่ 5 พฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงก่อนวันออร์โธดอกซ์อีสเตอร์เพื่อเป็นของขวัญก่อนที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเมื่อวานนี้แต่ว่าแผนดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าถูกจับในที่สุดหน่วยงานความมั่นคงของยูเครนยืนยันนะครับว่าปฏิบัติการทั้งหมดดำเนินการโดยรัฐบาลรัสเซียโดยมีการเผยแพร่ชื่อของเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของรัสเซียจำนวน3คนที่ยูเครนกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับแผนการลอบสังหารผู้นำยูเครนที่ว่านี้ด้วยขณะที่ตัวของนายทหารยูเครนทั้ง2คนที่ถูกควบคุมตัว ก็มีการถูกส่งไปดำเนินคดีข้อหากบฏซึ่งอาจถูกลงโทษจำคุกตลอดชีวิตครับอย่างที่บอกว่าถ้าดูสถานการณ์สงครามยูเครนแล้วแผนลอบสังหารผู้นำก็เป็นสิ่งที่เรา อาจจะพอคาดการณ์ได้ว่าอาจจะเกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ก็มีการคาดเดาคาดการณ์ว่าทั้งสองฝ่ายก็คงจะมีแผนว่าด้วยเรื่องการสังหารผู้นำอีกฝ่ายในลักษณะแบบนี้อยู่ แต่ว่าในคราวนี้อย่างที่บอกเหมือนกันว่าความน่าสนใจก็คือข้อมูลที่ฝ่ายยูเครนออกมาเปิดเผยเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงก็สะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายรัสเซียนั้นได้ใช้วิธีการแทรกซึม และก็เป็นการแทรกซึมที่ประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ของฝ่ายยูเครนยอมเป็นหนอนบ่อนไส้ และเจ้าหน้าที่ของฝ่ายยูเครนที่ยอมเป็นหนอนบ่อนไส้ที่ว่าเนี่ยก็เป็นถึงเจ้าหน้าที่ที่เป็นหน่วยดูแลรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ตัว ใกล้ชิดกับผู้นำยูเครนด้วยซ้ำซึ่งหัวหน้าหน่วยความมั่นคงของยูเครนยอมรับนะครับบอกว่าแม้แผนนี้จะล้มเหลวแต่ว่าฝ่ายยูเครนก็จะไม่ลืมว่าศัตรูมีความแข็งแกร่งและมีประสบการณ์ในเรื่องนี้มากมากขนาดไหนและไม่ควรประเมินศัตรูซึ่งก็หมายถึงรัสเซียเนี่ยต่ำจนเกินไปทางการยูเครนจะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อนำพวกทรยศมาชดใช้โทษในชั้นศาลต่อไปด้วย นี่ครับ ก็เป็นสถานการณ์ สงครามยูเครนที่เราหยิบขึ้นมาชวนคุยกันนะครับแล้วก็ยังเป็นประเด็นที่เกาะติดอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้จะมีหลายมิติของสถานการณ์สงครามยูเครน มาเล่าให้ฟังเพราะว่าสถานการณ์กำลังจะเข้าสู่สิ่งที่เป็นช่วงที่น่าสนใจมากหลังจากที่ชาติตะวันตกเริ่ม พูดอย่างเต็มปากว่าจะส่งอาวุธให้ยูเครนแบบไม่ขาดตอนแล้วเนี่ยคำถามคือ เมื่อชาติตะวันตกพูดแบบนี้แล้วจะเกิดขึ้นจริงไหมและจะเปลี่ยนสถานการณ์ในสนามรบของยูเครนที่ก็ต้องยอมรับว่าพอยูเครนไม่มีอาวุธของชาติตะวันตกเนี่ย ฝ่ายรัสเซียก็สามารถรุกคืบพื้นที่ต่างๆเข้ามาได้มากขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเหมือนกัน ชวนคุยกันด้วยนะครับแล้วก็ทักทายทุกคนนะครับทักทายคุณจุนสเปโร่ทักทายคุณดีเจฟ็อกซ์นะครับขอบคุณนะครับที่สมัครเป็นสมาชิก YouTube VIP ของสำนักข่าว Today ของเราอยากชวนทั้งสองท่านนะครับกดสติกเกอร์อวดหน่อยนะครับว่าเรามีสติกเกอร์พิเศษสำหรับสมาชิก VIP ของ YouTube ของเราด้วยนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์สงครามยูเครนนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.